ช่วงตามดูผู้แทนเขต 5 สงขลา พรรคประชาธิปัตย์ นายกชาย สสเดชอิศขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชาย สสเดชอิศขาวทองรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นายกชายบอกว่ารวมพลังด่านนอกเป็นหนึ่งเดียว ภาครัฐผู้ประกอบการภาคเอกชน เชิญชวนชาวสงขลาทั้ง 16 อำเภอร่วมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานายกชายพร้อมด้วยสสสุภาพรกำเนิดผล ร่วมแถลงข่าวด่านนอกฮาโลวีน Fun Run Night Party 2022 ครั้งที่ 3 กิจกรรมวันฮาโลวีนหนึ่งเดียวในไทยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวบ้านด่านนอกให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหลังจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ในรอบ 3 ปีที่ผ่านมา กิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นกิจกรรมประจำปีเทศกาลวันฮาโลวีน Fun Run วันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคม 2565 นี้จุดสตาร์ทเริ่มต้นบริเวณถนนหน้าร้านด่านนอกญี่ปุ่นมือสองระยะทาง 4.5 กิโลเมตร ขอเชิญชวนนักวิ่ง ทั่วประเทศรวมไปถึงชาวต่างประเทศมาร่วมทำกิจกรรมดีๆที่บ้านด่านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาซึ่งในการแถลงข่าวครั้งนี้มีทั้งนายสุรินทร์สุริยวงศ์นายอำเภอสะเดา นายสาธิตลิ่ววัฒนโชตินันท์นายกเทศมนตรีตำบลสำนักขามและตัวแทนผู้ประกอบการรักด่านนอกนายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาประธานชมรมเดินวิ่งเมืองด่านนอกรวมไปถึงตัวแทนจากเครือข่ายภาคเอกชนภาคประชาชนภาครัฐมาร่วมกันแถลงข่าวเตรียมความพร้อมในครั้งนี้ตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทอง